ไฟถนนโซลาร์เซลล์ให้แสงสว่างจ้าแบบนี้ เปิดไฟออกมาแล้วนะครับ สว่างโล่แบบนี้เลยนะ ควบคุมผ่านรีโมทได้ด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะน่าใช้ขนาดไหน ไปดูกันเลย unbox กันเลยนะครับ ผมสั่งมาแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะครับ แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับพอยหนึ่งกล่องก็จะมีโคมไฟถนนโซลาร์เซลล์ผมสั่งมาขนาด สามพัน วัตต์ ชุดน็อตสกรู ชุดขาตั้ง รีโมทคอนโทรล คู่มือวิธีการใช้งาน อันนี้เป็นลักษณะของโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นไฟส่องถนนนะ ตรงนี้ก็เป็นเม็ดไฟ ตรงนี้ก็เป็นเม็ดไฟ ตรงนี้ก็เป็นเม็ดไฟนะครับ ปุ่มสีเขียวคือสวิตช์เปิดปิดเครื่อง ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ บริเวณด้านหลังโคมไฟจะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ สามารถใช้แบตเตอรี่ให้โคมไฟได้ บริเวณด้านล่างมีขาล็อกแบบนี้ เดี๋ยวมาลองเปิดใช้งานโคมไฟกันนะครับ กดที่ปุ่มสีเขียวค้างเอาไว้นะ ไฟก็ติดสว่างจ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราสามารถกดผ่านทางรีโมทได้ด้วยนะ ถ้าเรากดปิดและกดเปิดขึ้นมา ไฟจะติดค้างสว่างแบบนี้นะครับ ถ้าเรากดไปที่โหมดที่หนึ่ง แสงจะสว่างขึ้นมาแบบนี้ สักพักหนึ่งก็จะดับไป และพอมีคนเดินผ่านมา ไฟก็ติดขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ โหมดที่สอง โหมดที่สองจะเป็นโหมดไฟหรี่ พอมีคนเดินผ่านมาไฟก็จะสว่างจ้าแบบนี้ พอคนเดินผ่านไปแล้ว ไฟก็จะกลับมาหรี่เหมือนเดิม โหมดที่สาม โหมดที่สามจะเป็นไฟหรี่ติดแบบนี้ตลอดเลย เดี๋ยวผมจะเปิดโคมไฟผ่านรีโมทสองดวงเลยนะครับ นี่ นี่ โอ้ เปิดไฟออกมาแล้วนะครับ สว่างโล่แบบนี้เลยนะ ผมเปิดพร้อมกันสองดวงเลยนะครับ สว่างจ้าแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นไฟถนนโซลาร์เซลล์นะครับ มองเห็นพื้นได้อย่างชัดเจนเลยนะ มองเห็นป่าข้างทางแบบนี้เลยนะครับ อยากได้ไฟถนนโซลาร์เซลล์ แอล อี ดี แบบนี้ สว่างจ้าแบบนี้ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีให้เลือกหลายขนาดหลายรูปแบบเลยนะครับ ท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ